อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับผมส่งงานฟ้าขาว ห้า เค นะครับผม อ่าช่วงนี้ห่างหายจากการทำคลิปไปพอสมควรเพราะว่างานยุ่งมากนะครับผมงานเยอะมากเฉพาะฟ้าขาวนี่ก็ ออกไป สี่ห้า ตัวนะครับอ่าสองช่วง สองสาม วันเนี้ย อ่า ไม่ได้มันไม่ได้เป็นเพราะว่ามันเสียบ่อยนะคือฟ้าขาวนี่ คนใช้เยอะนะครับผมอัตราส่วนก็เลยเยอะหน่อยก็เลยมีงานซ่อมเยอะนะครับไม่ใช่ว่าฟ้าขาวไม่ดีนะเครื่องที่ดีๆก็มีอยู่นะส่วนเครื่องที่ พังตั้งแต่แรกๆก็ถือว่า ถือว่าซวยไปนะครับผมส่วนเครื่องดีๆก็มีใช้งานปีสองปีไม่พังก็ยังมีนะครับผมสำหรับฟ้าขาว สำหรับงานซ่อม Inverter นะครับผมยังรับเหมือนเดิมยังซ่อมอยู่ทุกวันนะครับมีลูกค้าหลายคนเอ่อ inbox หรือว่าทักแชทเข้ามาถามว่ายังรับงานอยู่ไหมนะครับผมเอ่อยังรับเหมือนเดิมยังซ่อมเหมือนเดิมนะครับ บางทีเอ่อไม่ได้ลงคลิปนานหน่อยเอ่อ <laughs> ลูกค้าคงคิดว่าเลิกซ่อมไปแล้วเพราะว่างานยุ่งมากนะครับบางทีลูกค้าที่ถามมาน่าจะเป็นลูกค้าที่เข้าเอ่อลูกค้าที่มาจากเอ่อแฟนเพจนะครับผม พอดีว่าช่วงนี้แฟนเพจผมก็ไม่ค่อยได้อัพอัปเดตความเคลื่อนไหวสักเท่าไหร่เพราะว่างานยุ่งมากนะครับผมยังรับเหมือนเดิมนะครับผมยังรับเหมือนเดิม ส่วนนะครับคนที่ติดตามผมใน YouTube นะครับ ผมมีแฟนเพจชื่อชื่อเดียวกันกับชื่อช่องเอ่อ YouTube เลยนะครับก็คือแฟนเพจช่างแล็กนะครับสามารถเข้าไป ดูหรือติดตามหรือดูข้อมูลในนั้นได้ผมก็จะอัปเดตข้อมูลลงเรื่อยๆเกี่ยวกับงานซ่อม Inverter นะครับผม อ่า ส่วนคนลูกค้าที่ทักเข้ามานะครับผมผมจะพยายามจะตอบกลับทุกคนนะแต่อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่า ลูกค้าทักเข้ามาเยอะแล้วทีนี้ เวลาผมทำงานบางทีอาจจะ ไม่สะดวกเข้าไปตอบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทางที่ เร็วที่สุดให้ทักไลน์มานะครับผมช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิปผมจะลงรายละเอียดไว้ในใต้คลิปทุกครั้งนะครับ ไลน์ไลน์ที่เป็นเอ่อเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปสามารถ add ไลน์ได้นะครับผมถ้าติดต่อทางไลน์จะสะดวกที่สุดนะครับก็ติดต่อเข้ามาคุยกันได้ว่าอยากส่งงานซ่อมนู่นนี่นั่นนะครับผมยังรับเหมือนเดิมนะครับผมอ่าส่วนคลิปนี้นะครับผม ส่งงานนะครับฟ้าขาวอย่างที่บอก นี่อ่าสดสดร้อนๆเลยเพิ่งซ่อมเสร็จนะครับผม test run อยู่ที่เก้าร้อยวัตต์ถึง หนึ่งพัน วัตต์นะครับผม นี่ จ่ายด้วย supply นะครับกินกระแสที่ยี่สิบแอมป์นะครับ นี่ sine wave ที่ออกมาสวยงามนะครับผม เครื่องนี้นะครับ ก็ เสียหายเยอะพอสมควรนี่นะครับ นี่ นี่เป็นกำมือเลยนะครับผมเครื่องนี้ นะครับค่อนข้างที่จะเสียเยอะนะครับ ก็บางทีลูกค้าบอกว่าไม่ได้ใช้โหลดอะไรแต่ อาการเสียของ Inverter มันไม่ใช่จะมาจากการใช้โหลดอย่างเดียวนะครับผมเครื่องนี้ output ช็อตแต่ลูกค้าแจ้งว่า output ไม่ได้ต่อโหลดอะไร ก็น่าจะเกี่ยวกับ เอ ซี input หรือว่า อย่างอื่นๆนะครับอาจจะต่อระบบร่วมกับ ตัวอื่นด้วยมันอาจจะมีผลนะครับผมแล้วก็ output ช็อตเองได้ไหมมันก็มีผลมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า จิ้งจกตุ๊กแกเข้าแต่เครื่องนี้ไม่เข้านะครับไม่มีจิ้งจกแต่ output นะครับ IGBT เกือบทั้งแถบนะครับผมมันจะเป็นแถบเอ่อของ output นะครับฝั่ง output ของ inverter ตัวเนี้ย เอ่อมันจะมี IGBT อยู่ราวๆเก้าตัว เครื่องนี้เสียเกือบหมดนะครับดีอยู่ สองสาม ตัวนะครับผมโหดมากเครื่องนี้ก็ โดนไปนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าซ่อมเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรมาก test โหลดเสร็จก็ ก็ส่งงานนะครับผมส่วนมากแล้วซ่อมเสร็จแล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไร อ่านะครับผมนี่ นะครับ สัญญาณออกมาสวยงาม นะครับนิ่งกิ๊กไม่มีอะไรนะครับผม โอเคส่วนนะครับคนที่ดูคลิปของผมบอกว่าอ่า เอ่อทำไมไม่ทำคลิปซ่อมให้ดูด้วยเลยนะครับผมซ่อมตั้งแต่แรกยันจบนะครับผมผมกำลังพยายามทำอยู่นะครับผมกำลังคิดหาทางอยู่พอดีว่า เอ่อทำงานคนเดียวไม่สะดวกเอ่อที่จะมา เอ่อจับกล้องถ่ายในทุกมุมเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแต่คิดว่าจะทำอยู่นะครับผมกะจะตั้งขาถ่ายให้ชมกันเลยนะครับเดี๋ยวคงมีฟูล เอ่อ อี พี กันสักครั้งหนึ่งนะครับผมเอาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับผมก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ